ป๊อก ภัสสรกรจำใจห่างลูกบ่นคิดถึงมากได้เห็นแค่รูปกับเสียงจำใจต้องแยกกับลูกทั้งสองแบบเลี่ยงไม่ได้เพราะว่านักร้องหนุ่มป๊อก ภัสสรกรไม่สบายต้องย้ายที่นอนไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลโดยมีภรรยาสาวมากกี้ราศีคอยดูแลอยู่ไม่ห่างแต่ถึงจะมีภรรยาดูแลอยู่ใกล้ตัวแต่คุณพ่อก็ไม่วายคิดถึงสองแสบน้องมีก้ากับน้องมีย่าที่ฝากให้คุณยายช่วยดูแลแทนเลยขอวิดีโอคอลไปคุยด้วยไม่ได้เจอแบบตัวเป็นๆก็ขอให้เห็นหน้าและได้ยินเสียงก็ยังดีซึ่งนักร้องหนุ่มได้โพสต์ภาพตอนที่ตนเองได้โทรคุยกับลูกๆพร้อมเขียนแคปชั่นว่า daddy คิดถึงหนูทั้งสองคนมากกอไก่ล้านตัวเจอกันเร็วๆนี้นะครับลูก #คนนี้มีก้าครับ #คนนี้มีย่าค่ะแฟนๆก็เข้ามาคอมเมนต์ขอให้ daddy ของทั้งสองแสบหายป่วยไวๆด้วยขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ